นี่คือบ้าน บ้านร้างนะคะ แต่ว่าเจ้าเจ้าของเนี่ยเขาจะอยู่ ทุกคนดูนะ น่ากลัวมากเลย เขาอยู่ไปได้ยังไงอ่ะเขาอยู่ชั้นเนี้ย ชั้นตรงเนี้ยค่ะ ตรงที่มันเป็นรกๆเนี่ยนะคะ ข้างล่างเนี่ย เพราะว่าข้างบนมันผุพังมากเลยไงนะคะ มันอยู่ไม่ได้ น่าจะเป็นหลังคารั่วหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละนะคะ ติด คือบ้านหลังเนี้ยมันติดถนนไงทุกคนมันติดถนนซอยใช่ไหม แล้วบ้านบอสหนิงเนี่ยนะคะก็คือ เอ่อติดกำแพงตรงนี้จากเขาเลยต่อมาก็จะเนี่ยรั้วตรงเนี้ยนะคะ คือรื้อไม่ได้รื้อแล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่า เอ่อเพื่อนบ้านอ่ะเขาไม่อนุญาตใช่ไหมคะเพราะว่าเพื่อนบ้านหลังนี้แหละเขาไม่อนุญาต เราก็เลยรื้อไม่ได้ แต่เราก็เจรจาขอซื้อนะคะ ซึ่ง ราคาเราก็อ่ะทุกคน ถ้าถ้าเมืองไทยทุกคนอาจจะคิดว่าอ่ะไม่ไม่ถึงล้านใช่ไหม เพราะมันเก่ามากมันพังมากก็คือ ถ้าซื้อค่ะ ทุกคนก็คือต้องรื้อทิ้งหมดแหละนะคะ แต่ค่ารื้อนี่ก็แพง เกือบหลักล้านเลยแหละ เฉพาะรื้อนะนะคะก็แล้วก็ยังไม่รวมทิ้งอีกนะคะ แต่ว่า คือเราสนใจที่ดินนะคะ เพราะว่ามันติดบ้านเราเนาะนะคะ อืม อยากซื้อ แต่ถ้าซื้อแล้วเราก็ เอ่อคงทำอะไรได้ไม่เยอะนอกจาก แค่รื้อนะคะ แล้วก็ เอ่อ ทำเป็นลานจอดรถเฉยๆนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า บ้านของบอสหนิงเนี่ยนะคะ ที่ดินตรงเนี้ยเขามี โครงการที่จะทำ เอ่อทางด่วนตัดผ่านนะคะ แล้วก็เขาก็ได้ออก เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ แปลนหรือว่า plan แล้วก็ ส่งจดหมายมาแจ้งแล้วนะคะว่าให้เราเนี่ย เอ่อ ห้ามทำบ้านเพิ่มนะคะ ไม่ให้ทำบ้านเพิ่ม คือตกแต่งภายในต่อเติมนิดๆหน่อยๆให้บ้านของคุณอะอยู่ได้ ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่า ห้ามห้ามทำบ้านใหม่นะคะ ในพื้นที่ เอ่อในเขตนี้อะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็จะแบบ แต่ว่าทุกคนบอสสิงห์จะบอกว่า ตอนกลางคืนช่วงตีสามอะ เวลาที่บอสหนิงลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำอะ เราเห็นคนนั่งอยู่บนหลังคาทุกคน <laughs> คือเราก็สวดมนต์ไหว้พระนะ แต่เราคิดว่าผีฝรั่งเขาคงฟัง เขาคงฟังเอ่อบทสวดมนต์ไม่ออกอะทุกคน